ผมขาเดียวเลย
ผ่านหัวหล่นลงไป
ที่ไปเดินเที่ยว ปาก โอ้ โอ้ ผมไม่ไปที่ใต้สอง ผมไปที่ใต้ตัว ยายอยู่ ยายที่อะไร
ดูสบงไว้ครับสบง ลากพื้น
ไม่เคย
ไม่ ลูกข้างหน้าท่าน จีวรสบงลากพื้น สังเกตที่ขาเด็กนะครับ ดูสบงจีวรลากพื้นนะครับ
แล้วมันออกมาอยู่
รูปไหนลากพื้นเอาขึ้นมาด้วย ผมภาพตรงนี้สบงสูงขึ้นมา หลังเราต้องขึ้นมาข้างหน้า เพราะเวลาเราก้าวขาไปข้างหน้า ถ้าอยู่แค่ตะตุ่ม เราจะเหยียบสบงหรือจีวรของตัวเอง ทำให้หน้าทิ่ม หน้าทิ่ม พอก้าวขาแล้วผ้าจะหย่อนลงไปหน่อย เมื่อเหยียบลงไปแล้วจบเลยครับ แล้วจะไล่ขาขึ้นไป หกจะลง
ไม่เป็นไร
ห้องศูนย์มีใครด้วย ห้องสองห้องสองห้องสองกับสอง
สบงอะตอนให้พระเขาห่มผ้า ดึงขึ้นไปสูงๆเลย ถ้าดึงไม่สูงคราวหลังก็ไม่ให้ใส่แล้วใส่แต่จีวรอย่างเดียว
เดิน บาท
เนาะ
หายใจเข้ามือกด มือไหน มือกด หมุน เนี่ย ต่อไป
เฮ้ยมึงรู้บ่าใครเนี่ย
กอไผ่ กอไผ่
แม่ไปช้าหน่อยไม่เจอแม่
กด กดมือ หมุน
บ้านอยู่แถวไหน
บอกใกล้ที่สุดใกล้ใกล้วัดที่สุดกอไผ่
บ้านอยู่แถวไหน
อะไรชื่อมันนึกขึ้นได้อยู่ในห้อง
ไป พูดคุยนั่น โค้ชอะไรที่เขาไปสอบแบบที่ผมว่า ยิ่งลงไปตรงนี้
มีเบียร์ก็ไม่
ชุบเปียก ชุบเปียก เดินไปแล้ว
ไปให้จบเอง อ่ะไปอีก อัพไอ้นั่นกูถอดอีกแล้ว
แถวที่ สี่ลุกขึ้น หลังหันลูก เดินต่อแถว แถวที่5ที่6ลุกขึ้นลูก ขึ้น ตามต่อแถว
น้ำเยอะ
ใครต้องการอะไรให้ยกมือนะ
ท่านต้องสองทีท่านตั้งแต่ฐานแรกขึ้นฐานสุดท้าย
ไม่แน่หน้ามาให้จับตามให้จับหน้าตาม ไอ้มือ ไม่เอามือ เท้าคาง
เทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวา ติสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอ หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิสารณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ เรียบร้อยแล้ว ปิดหนังสือ เดี๋ยวนิมนต์พระคุณเจ้ารับประเคนหน่อยครับ โยมยังไม่ได้ประเคน ท่านมหารับประเคนหน่อย ได้ลูกนะคนละลูก พร้อมแล้วหรือยัง
เอาเข้า
ครบไหม เอาครบ ห้ามแซงคิวลูกห้ามแซงคิว
ไม่หมดโดนทำน้ำมนต์เนอะ
อวดบาทด้วย
แถวที่
จะดูว่าบาท
3แถวที่4ลุกขึ้น รับกันเป็นแถว
หยิบช้อนมาเล่ม
ยืนนอกอาสนะ ยืนนอกอาสนะ ถือบาตรอย่างเดียวลูก กลับหลังหัน ระวังแก้วด้วยลูกเห็นแก้วไหม อาจารย์ยังเห็นเลยลูก ถ้าเตะถึงก็แตกเลยนะ เอาเก็บแก้วเลย นะ
เดินหนักแล้วเดิน อยากหันอะไรตักไป เวียงไปโน้นไปโน้นบ้าง สองแถว
ช้าลูกช้า
สองสอง
พอก่อนพอก่อน
การอะไรหยิบมา วันนี้แถวแรก ต่อไปก็เป็นพวกเธอแถว6บ้าง แถว6แถวแรกต่อไปก็เป็น แถว2บ้าง ต่อไปก็เป็นแถว3บ้าง จะสลับกันอย่างนี้นะ ไม่ต้องกลัว
เห็นช้อนมาช้อนอ่ะ
ทางโน้นก็ร่วงหมด
อย่าลืมช้อนอย่าลืมช้อน
เอาของดีไปหมดทีมเราบ้าง เหลือเฟือ ข้าว
อย่าลืมน้ำนะอย่าลืมน้ำนะ เอาน้ำไปพร้อมเลย
อย่าลืมหยิบช้อนมาท่านละเล่มด้วยนะลูก
หยิบน้ำด้วยหยิบช้อนด้วย
ช้อนเดี๋ยวไม่มีอาวุธ ไม่เอาลูกไม่เล่น ขาบาดไม่ดีเหรอหรือขาบาดมันหาย ขาบาดหายจะเอาข้างหลัง
จะถ่ายทำไม
โอเจเลมัตตันยุตุงเอามาตุงเข้าไว้
สีแล้วบวชไหม รู้ขั้นตอนทุกอย่าง สีแล้วบวช
แล้วมาเข้าที่
สีแล้วบวช เตยพอฉันเตยพอฉันนะลูกฉันเป็นผู้ทานทาน
ไม่ต้องงก
ไม่หมดโดนนะ ไม่หมดน้ำมนต์นะเฮ้ย
ไม่หมดมีเรื่อง
ไม่หมดก็มี
ยาว
จะนี่จะ ไม่ผมจะนิมนต์ให้ครบ9เลยตอนนี้ได้5เองอะ
ต้องทำเป็นทีมเวิร์ก
ไม่ได้มันได้5มันยังไม่ขังไง กะจะให้ครบ9อยู่
ทีมเวิร์กต้องมี ไป
ไอ้อ้วนแซงอ่ะเอาช้อนยัง
ไปเลือกไป ไปด้วย